กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสิบเก้า แล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงนะนะครับวันนี้ก็ลงสายหน่อยนะครับลงสิบโมงกว่าเลยนะครับอ่ะองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเลยนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดเนาะนี่ครับ <coughs> อ่ะวันนี้ก็มาแบ่งปันให้ท่านที่พี่ FC เก็บสะสมเลยนะครับองค์ละสองร้อยนะครับส่งฟรีทั่วไทยนี่ครับใครชอบรายการไหนก็ โทรมาบอกว่าจะปิดรายการที่เท่าไหร่นะนะครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยนะผมจะไปแบบไวๆอีกเช่นเดิมนะครับ อ่ะรายการที่หนึ่งอ่ะขออนุญาตซูมหน่อยนะพี่ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่รายการที่หนึ่งเป็น อันนี้เป็นสิงห์นะครับสิงห์สองขวัญนี่ครับ นี่ครับสิงห์สองขวัญนะครับหลวงพ่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็น เขาจะเป็นงาแกะไหมนะครับงาขาวนี่ครับชัดเจนนะนี่ครับ นี่ครับพร้อมพร้อมสลับนี่ประมาณนี้นะครับได้ไหมอย่างนี้เลยนี่ครับอ่ะจัดไปนะครับรายการที่หนึ่งนี่ครับรายการที่หนึ่งนะนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สอง นะครับใครชอบรายการไหนใครปิดรายการไหนนี่ครับมี มีรอยจานด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่สองนะพี่นะนี่จัดไปพี่นะ รายการที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับองค์ละสองร้อยนะครับต่อมาเป็นรายการที่สาม <coughs> นะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่ตรงบุญเต็มนี่ เป็นเนื้อทองแดงลงดับนะพี่นะนะครับรายการนี้รายการที่สามพี่ นี่ครับรายการที่สาม นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่อันนี้เป็นเหรียญจิกโกหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีครับเนื้อเก่าคมๆนะครับรายการที่สี่นะครับปีสองห้าหนึ่งสองนะครับรายการที่สี่ นะครับองค์ที่สี่รายการที่สี่ นะครับ อี พี ที่สี่หนึ่งเก้านะครับ อ่ะนะครับหลวงปู่โตนะครับรายการที่สี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับอันนี้อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับต่อโค้ดมาด้วยนะครับไอ้ไม่ใช่เขียนรอยจานนะครับต่อโค้ดด้วยนะครับรอยจานนะครับสวยๆนะนะครับหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงลงดำนะครับรายการที่ห้าครับพี่ นะครับต่อมาเป็นรายการที่หกครับพี่นะครับ รายการที่หกก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันห้านะปีสองสี่หกเจ็ด นี่ครับชัดเจนนะปีสองสี่หกเจ็ดนะครับรายการที่หกนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสมานี่ครับรายการที่หกนะครับจับจองได้นะขอรูปเพิ่มเติมไหนก็จัดมานะครับอ่ะต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดพี่ นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเจริญพรนะครับหลวงปู่ทิมนะครับปีเลยนะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่ครับจัดมานะนะครับวัด ละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำเหมือนกันนะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนี่ครับจับจองได้นะนี่ครับรายการนี้รายการที่เจ็ดสวยๆเลยนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่แปดนะครับพี่นะนี่ครับรายการที่แปดอันนี้ก็เป็น หลวงปู่ทวด นี่ครับข้างหลังเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะครับรายการที่แปด นี่ครับจัดมานะครับ รายการที่แปด จับจองได้นะนะครับรายการนี้รายการที่แปด นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการที่แปดสวยๆนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับพี่ <coughs> นะครับรายการที่เก้าเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ นี่ครับเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษคมๆนะเนื้อแบบจัดๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่เก้าใครไวใครได้แล้วกัน นะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนจับจองได้ทุกรายการนะครับรายการที่เก้า นะครับแบ่งกันไปนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบ อันนี้เป็นเหรียญรอห้าไหมเนี่ยครับรอห้าข้างหลังเป็นช้างนะครับปีสองอันนี้ปีอะไร ปีหนึ่งสองสี่เก้านะครับอ่ะได้ไหมอย่างนี้เลยนะครับอ่ะจัดไปนะครับ รายการที่สิบนี่ครับ เป็นเหรียญบาทเหรียญอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่ครับจัดไปนะครับรายการที่สิบนะนะครับผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด ครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับข้างหลังเป็น <coughs> อะไรนะนารายณ์ทรงครุฑนะครับนารายณ์ทรงครุฑนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หนึ่งร้อยห้าปีนะครับคุณหลวงปู่หมุนนี่มีรอย ต่อโค้ดด้วยนะครับหลวงปู่หมุนนะสวยๆนะครับเลี่ยมกรอบมาดีนะครับเลี่ยมกรอบมาดีเลี่ยมกรอบมาใส่นะครับข้างหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนี่ครับจับจองกันได้นะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสองนะครับพี่นะ รายการที่สิบสองนี่ครับอันนี้เป็นรูปหล่อ นะครับรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ครับวัดบางคลานนี่ครับเนื้อดีนะเนื้อสวยเลยนะนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา นะเป็นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยครับเอาแบบเนื้อแบบออกเขียวๆนะครับเนื้อแบบจัดๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่สิบสอง นี่ออกเขียวๆคาบสวยมากนี่ครับรายการนี้รายการที่สิบสองนะครับจัดไปนะนะครับรายการที่สิบสอง นี่ครับรายการที่สิบสองใครไวใครได้แล้วกันนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสามครับพี่ นี่ครับรายการนี้รายการที่สิบสามนี่ถือว่าเด็ดเลยนี่ครับ ถือว่าเด็ด จัดมาเนี่ยครับถือว่าเด็ดนะครับรายการที่สิบสามใครไวใครได้แล้วกันนี่ครับอ่ะนี่ครับมีรอย <coughs> เชื่อมห่วงด้วย นะครับรายการที่สิบสามอันนี้เป็นพระกุเก่านะครับเนื้อดี นี่ครับรายการที่สิบสามแล้วกัน ครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ ครับใครชอบรายการไหนก็บอกได้นะครับอ่ะอันนี้เป็น สมเด็จนะครับ หลวงพ่อกลวยไหมเนี่ยครับอ่ะจัดมานะครับรายการที่สิบสี่นะครับมีลงรักปิดทองนะครับปิดทองมาลงรักสวยๆนะครับอันนี้เป็นไก่คู่หรือว่าสักอย่างเนี่ยนะนะครับ <coughs> อ่ะนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะนะครับ อ่ะเนี่ยครับรายการนี้รายการที่สิบสี่นะครับใครโทรปิดก็บอกด้วยนะครับรายการเที่ยวไหร่นะครับลงรักมาเต็มเลยนี่ แจ่มๆนะครับรายการที่สิบสี่ นะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบห้า อัน <coughs> นี้เป็นขุนแผนบ้านค่ายไหม อ่ะรายการที่สิบห้านะนะครับ สวยเดิมเลยนะครับความเก่า <coughs> เนื้อหาแบบจัดจัดเลยนะครับชัดเจนนะครับ นี่แบ่งกันไปนะนะครับรายการนี้รายการที่สิบห้านะครับองค์ละสองร้อยทุกรายการนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับทุกองค์นะครับทุกบ้านนะครับ อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้รายการที่สิบห้าครับพี่ นะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบหก นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อชินไออันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินนี่ประมาณนี้เนื้อชินสนิมแดงหรือว่าเนื้อตะกั่วประมาณนี้นี่ครับรายการที่สิบหกแล้วกัน ใครชอบแบบกูเก่าๆนะเนี่ยครับวันนี้แบบจัดมาให้เรียบร้อยนะครับจัดมาให้อย่างดีนี่ครับอ่ะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สี่หนึ่งเก้านะครับอ่ะรายการนี้รายการที่สิบหกครับพี่จัดไปนี่ครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ด อันนี้เป็นพระลีลา อันนี้เป็นกุ กุแถวแบบทางอยุธยาประมาณนี้ปะนี่ครับกุเก่าๆนะครับแถวทางสุโขทัยอยุธยาประมาณนี้นะครับอ่ะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ด นี่ครับเนื้อหาแจ่มๆนะนะครับใครชอบรายการไหนก็เขียนไว้นะครับเราโทรปิดได้เลยนี่ครับ สองร้อยบาททุกรายการนี่ครับอ่ะรายการที่สิบเจ็ดครับพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบแปด อันนี้เป็นสมเด็จเกศชโยนะครับฐานเจ็ดชั้นนะครับนี่มีปิดทองด้วยนะครับข้าวน้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อออกแบบขาวๆหน่อยนี่ครับเขาเรียกว่ามวลสาร มวลสารละเอียดนี่ครับมวลสารละเอียดนะนี่ครับ นี่นะครับ นี่สวยๆนะนะครับรายการที่สิบแปด จัดมาครับพี่นะครับจัดมาใครไว้ก็ได้อย่างเดียวนะครับพอเราปิดแล้วปิดเลยนะไม่มีการสับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับพี่ นะครับเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเลย <coughs> สาครนะครับหลวงพ่อสาครนะครับวัดหนองกลับนะครับจังหวัดระยองนะครับอันนี้ฝั่งตะกรุดสองดอกนี่ครับฝั่งตะกรุดสองดอกนะนี่ครับ นี่ครับยอดขุนพลไหมนี่ครับ ยอดขุนพลหลวงพ่อโสธรเอ้ย หลวงพ่อสาครนะครับ นี่ครับสาครนะครับวัดหนองกลับจังหวัดระยองนะครับตะกรุดคู่นะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้านะนะครับสวยๆนะครับอ่ะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับเหรียญหลวงพ่อไป นะครับ นี่ครับที่ระลึกหลวงพ่อไปปีสองสี่ เจ็ดแปดนะครับรายการที่ยี่สิบพี่นะครับอันนี้เลี่ยมกรอบอย่างดีนะครับเลี่ยมกรอบมาด้วยนะครับ สวยๆนะนะครับใครชอบรายการไหนก็จัดมาได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับเลี่ยมอันนี้เลี่ยมกรอบใสๆมาแจ่มๆสวยๆนะครับรายการที่ยี่สิบจัดไปพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ อันนี้ก็หลวงพ่อไปเหมือนกันนะครับหลวงพ่อไปเหมือนกันนี่ครับอันนี้ไม่เลี่ยมกรอบมาอันนี้เป็นที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดเหมือนกันนะนี่ครับ แจ่มๆนะครับเดิมๆเลยนะครับใครชอบรายการไหนก็ จับจองได้ทุกรายการนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อไปนะครับต่อมาเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อไปนะแต่แต่เลี่ยมกรอบเงินมาให้เรียบร้อยนะครับปีสองสี่เจ็ด แปดเหมือนกันนะครับ นะครับ รายการที่ยี่สิบสองครับพี่ ครับเนื้อสวยนะพร้อมห้อยคอเลยนะครับองค์นี้นะครับเลี่ยมกรอบมาดีนะครับความเก่าของกรอบก็มีมั่งนะครับอ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองครับพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับพี่ ครับเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะวัดประดู่ฉิมพีนะครับข้างหลังเป็น ยันดวงนะครับตะกรุดคู่เลยนะครับตะกรุดคู่นะครับเส้นเกษามีแบบให้เห็นทุ่มๆเลยนะนี่ครับรายการที่ยี่สิบสามครับพี่นะครับจัดไปนะครับยันดวงแบบสวยๆนี่ครับแจ่มๆเดิมๆคมชัดเจนคมชัดลึกนะครับช่องเราได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับองค์ละสองร้อยนะนะครับใครชอบรายการไหนก็โทรมาบอกกันว่าชอบรายการไหนนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับพี่รายการนี้นะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่นะครับเป็นสมเด็จ นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆนะครับเกศตรงเกศคมนะครับอันนี้ลงยาแดงมานะครับลงยาแดงมาเขาเรียกว่าลงยาแดงหรือว่า อะไรสักอย่างนะเนี่ยครับอ่ะเนี่ยครับค่าน้ำมันต่างอิ้วนะครับอันนี้เป็นหลังกระดานนะครับชัดเจนนะครับรายการที่ยี่สิบสี่พี่นะจัดไปนะครับรายการนี้แจ่มชัดเจน นี่ครับคมนะครับพระเราไม่มีการแตกหักนะนะครับรับประกันได้เลยนะผมคัดมาให้ดี นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ ครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบห้าครับ นะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้แบบเนื้อสองชั้นเนื้อเก่าเนื้อคม ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบห้าครับเนื้อเก่าๆนะครับคาบสองชั้นมาเต็มนะครับเกรดลูกซุ้มนะครับเกรดใหญ่เกรดแหลม <coughs> นี่ครับจัดมานะพี่นะจัดมาใครชอบรายการนี้ก็ จับจองได้นะครับจับจองได้นะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับอันนี้เป็นกุบางขุนพรหมนะครับเป็นสมเด็จกุบางขุนพรหมนะครับกุเก่านะปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับมีประมาณสามองค์นะครับอ่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะครับซีนถูกมากดีนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่นะ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกุบางขุนพรหมเหมือนกันนะปีสองห้าศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับอ่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเลยนะนะครับจัดจัดมาได้เลย <coughs> อ่ะวันนี้จะพูดไวๆหน่อยนะครับ อ่ะกุบางขุนพรหมนะสมเด็จนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบแปด <coughs> อันนี้ก็เป็นกุบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับกุเก่านะครับประมาณนี้ สองห้าศูนย์ศูนย์นี่ครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเครือบางดีนะครับมีสามองค์นะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าครับพี่ นะครับสมเด็จพระระฆัง นี่ครับเกศทะลุซุ้มนะสวยๆนะครับเป็นแจ่มๆเลยนะครับนี่ข้างหลังเป็นหลัง ก็เรียกว่าหลัง หน้าถังขยะประมาณนี้นะครับหน้าหลังถังขยะนะนี่ครับชัดเจนนะครับคมนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านี่ครับจัดมา นี่ครับแบ่งแบ่งกันไปนี่ครับแบ่งกันให้เช่าหาเช่าชมนะครับเก็บสะสมบูชากันได้นะครับช่องเรานะครับราคาแบ่งปันนะครับอ่ะรายการที่ยี่สิบเก้าครับพี่นะครับ <coughs> อ่ะต่อมาเป็นรายการที่สามสิบครับพี่ อันนี้เป็นพระพรหมสี่หน้านี่ครับเหรียญพระพรหมสี่หน้านะครับนี่สวยๆเลยนะครับเหรียญสวยๆนะครับเป็นเนื้อทองทองแดง นี่ครับประมาณนี้ ทองแดงทองเหลืองนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับรอยรอยเขาเรียกว่ารอย รอยดูเลยนี่ครับประมาณนี้นะครับอ่ะรายการที่สามสิบครับพี่จัดไปนะครับเหรียญพระพรหมนี่ครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบเอ็ด นะครับพระนางพญาพิษณุโลกนี่ครับเป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะเป็นพิมพ์เก่าจริงนะครับพิมพ์พิมพ์เก่านะครับ <coughs> ลุงเก็บไว้นานจัดนะครับองค์นี้ ดูแล้วเนี่ยครับเป็นพิมพ์เก่าครับเนื้อดีเนื้อคมชัดเจนพี่นะไม่ต้องห่วงนะครับพระนางพญาพิษณุโลกนะครับชัดเจนนะครับนะครับได้ตรงปกทุกรายการนะครับได้ตรงคลิปแน่นอนนะครับใครชอบรายการไหนตรงคลิปแน่นอนนะครับขอรูปเพิ่มเติมหน่อยก็บอกนะครับหมายเลขมานะครับรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ด นะครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบสองครับพี่นะนะครับเป็น นะพระพุทธศิลาอินโดจีนนี่ครับมีรอยต่อโค้ดนะสองจุดนะครับ นี่รอยต่อโค้ดสวยๆนะนี่ครับแจ่มๆนะครับ รายการที่สามสิบสองแล้วกันนะครับ นี่แจ่มๆเลยนะครับสวยๆนะครับน่าเก็บสะสมนะครับรายการที่สามสิบสองครับพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบสามครับพี่ครับ ครับอันนี้เป็นชินราชเหมือนกันอินโดจีนเหมือนกันอันนี้ไม่อันนี้ไม่ตอกโค้ดบ้างเนี่ย เนี่ยไม่ตอกโค้ดอ่ะจัดไปนะครับชัดเจนนะครับรายการนี้เนี่ยครับสวยๆนะนะครับรายการที่สามสิบสาม นะครับเนื้อดีเนื้อคมชัดเจนนะครับ ตรงพิมพ์นี่ครับจัดไปพี่นะครับรายการที่สามสิบสามนะครับอ่ะต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่ครับพี่ ปิดตาหลวงพ่อคนนี่ครับปิดตาหลวงพ่อคนเนี่ยโหหายากผมบอกเลยนี่ครับอันนี้เป็นลงรักแล้วปิดทองให้ดีนะครับปิดตาหลวงพ่อคน จัดไปนะนะครับจัดไปใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการที่สามสิบสี่ <coughs> นี่ครับรายการที่สามสิบสี่นะครับแบ่งกันไปนะนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบห้าครับพี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผงเนื้อว่านร้อยแปดนะครับพุทธคุณดีนะครับนี่ข้างหลังเป็นเจดีนะครับข้างหลังปั๊มแบบเจดีลึกๆเลยนะครับรายการที่สามสิบห้านี่ครับ หลวงพ่อทวดนี่ครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับพุทธคุณเนี่ยโหมหาศาลนี่ผมบอกเลยนะครับพุทธคุณมหาศาล <coughs> จัดมานะครับนะครับจัดมาได้เลยนะครับรายการนี้รายการที่สามสิบห้านะครับ อ่ะแบ่งกันไปนะครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบหกครับพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดอันนี้เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ไหลเขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพิมพ์ใหญ่หลายจุดนะครับประมาณนี้นะครับอยู่ในถุงซีลอย่างดีนะครับอ่ะรายการนี้รายการที่สามสิบหกนะครับจับจองได้นะพี่นะผมจะไปแบบไวๆนะครับองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับรายการนี้รายการที่สามสิบหกครับพี่ อ่ะต่อมาเป็นเหรียญบ้างนะนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด นะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาพระอิฐนะครับปีสองห้าศูนย์สามนี่ครับพี่จัดมันได้เลยนะครับโอ้โหยันแบบคมๆอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่อายุเก้าสิบสองปีนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาพระอิฐนะครับจัดมานะครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเลี่ยมกรอบไม่ดีนะครับเลี่ยมกรอบเนี่ยกันนงกันน้ำกันที่คงที่โคนเข้าอะไรประมาณนี้นะครับรายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดจัดไปพี่นะนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นรายการที่สามสิบแปด อ่ะกิ่งดังนะครับกิ่งปวเรศยังดัง อ่ะได้ยินเสียงครับพี่นะครับอ่ะนะครับกิ่งสวยนะครับรายการที่สามสิบแปดนะนะครับกิ่งปวเรศนะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับสวยๆเลยเดิมๆเลยนะกิ่งเดิมกิ่งคมนะครับรายการนี้รายการที่สามสิบแปดพี่นะครับจัดมานะนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับมีองค์เดียวนะครับมีมีมีรอยจานด้วยป่ะเนี่ยมีรอยจานด้วยพี่ <coughs> อ่ะนี่ครับรอยจานจางๆนี่ครับรอยจานนะนี่ครับอ่ะจัดมาพี่นะกิ่งดังโคตรเพาะพี่ผมบอกเลยนะครับอย่างเพาะนะครับรายการที่สามสิบแปดครับพี่นะครับต่อมาเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรายการที่ สามสิบเก้าอันนี้เป็นเนื้อฝาบาท เนี่ยเป็นเนื้อฝาบาทไหมนะครับ ปี ปีสองห้าศูนย์สามเหมือนกันนะครับรายการที่สามสิบเก้าพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาพระอิฐนะครับนี่รอยหูนะครับสวยๆนะครับรอยหูสวยๆเลยนี่ครับรอยตัดขอบนี่ประมาณนี้ นี่ครับใครไว้ใครได้นะหลวงพ่อแดงนี่ครับแจ่มๆนะครับหายากนะนี่ครับอ่ะรายการที่สามสิบเก้าแล้วกันพี่นะจัดไปนะครับอ่ะต่อมาเป็นรายการที่สี่สิบครับพี่ นี่เลยนะครับรายการที่สี่สิบนะครับ นะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนี่ครับพี่จัดไปนะปีสองสี่ เก้าแปดนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับรุ่นหนึ่งเลยนะผมบอกเลยนะครับรายการที่สี่สิบนะครับขอบเขิบชัดเจนนะครับพร้อมห่วงเดิมๆนี่ประมาณนี้นะครับ ใครไวใครได้นะนะครับหลวงพ่อพระครูทองสุขเนี่ยครับ นี่นะครับวัดตโนดหลวงปีสองสี่เก้าแปดนี่ครับจัดไปพี่นะครับรายการที่สี่ที่สี่สิบนี่ครับ ครับต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมนี่ครับประมาณนี้นะครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับกุเก่ากุเดิมนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อบ้านแหลมวัดบ้านแหลมนะ จัดมานะนะครับใครชอบรายการนี้จัดมานะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนี่ครับ หลวงพ่อบ้านแหลม จัดคมชัดเจนเดิมๆนี่ครับผมบอกเลยนะครับเดิมๆนะครับองค์ละสองร้อยนะครับแล้วแต่ท่านพี่ <coughs> ชอบรายการไหนเลยนะ <coughs> นะครับอ่ะ รายการนี้นี่ครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่สิบสอง ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับข้างหลังเป็นพัดยศใหญ่นะครับเป็นพัดยศนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนี่ครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับเป็นพัดยศใหญ่ด้วยนะครับดูเลย พัดยศอย่างสวยนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้รายการที่สี่สิบสองพี่นะครับนี่วัดประดู่ฉิมพีจัดไปพี่นะนี่ครับ พัดยศสวยนะครับลึกๆเลยนะครับคมๆพี่นะคมๆนะครับรายการที่สี่สิบสองครับพี่นะครับนะครับต่อมานะครับรายการที่สี่สิบสาม นะครับรายการที่สี่สิบสาม <coughs> เหรียญล้อแม็กอันนี้เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะนี่ครับรายการที่สี่สิบสามใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวนี่โอ้โหนี่นี่ดูนี่นี่ดูจุดง่ายเลยนี่ครับประมาณนี้นะครับมีรอยต่อโค้ดยันด้วยนะครับประมาณนี้นะนะครับใครไวใครได้นะใครชอบรายการนี้ก็ จัดมาเลยนะครับรายการที่สี่สิบสามครับพี่นี่ครับแบ่งกันไปนี่ครับต่อมาเป็นรายการที่สี่สิบสี่ครับพี่ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อกระไหลทองนะครับนี่ครับแจ่มๆนะครับ ยกช่อฟ้านะครับวัดวัดเดิม เดิมนะเดิมเดิมบางงานบวชประมาณนี้นะครับผมก็ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลกระไหลทองนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้าน บ้านบ้านแขไหมนี่ครับจัดไปนะครับรายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะครับสวยเดิมนะครับใครเก็บสะสมก็จัดมานี่ครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่สิบห้า <coughs> นะครับปิดตาหลวงพ่อจีนนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อเนื้อผงคุกลักนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักแล้วก็ลงรักปิดทองแม่งดีนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาหลวงพ่อจีนนี่ครับรายการนี้รายการที่สี่สิบห้านี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะนะครับจัดมาใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับใครไวใครได้อย่างเดียวเนี่ยพระเราตรงปกนะครับผมแพ็คไปอย่างดีนะครับแพ็คกันนงกันน้ำกันขี้โคงขี้โคลนเข้านะครับประมาณนี้นะครับรายการนี้รายการที่สี่สิบห้าจัดไปพี่นะนะครับอ่ะต่อมาเป็นปิดตาเหมือนกันนะครับปิดตา รายการที่สี่สิบหกนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มนี่ครับจะออกรักแดงๆหน่อยนะครับจะออกรักแดงๆนะครับมีบิ่นนิดนึงนะครับมีบิ่นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับต้องให้บิ่นผมก็บอกนะครับ นี่ครับจัดจัดไปพี่นะนี่ครับ นี่เราต้องซื่อสัตย์ เราเราต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราด้วยนะครับนี่ตรงไหนแตกผมก็บอกแตกตรงไหนบินผมก็บอกบินนะนะครับเดี๋ยว ได้ไปไม่ถูกใจเดี๋ยวก็ ว่าผมอีกนะนะครับอ่ะผมบอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตรงปกแน่นอนนะครับอ่ะรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบหกนะครับจัดไปพี่นะนะครับอ่ะต่อมาเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดครับพี่ ครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะครับห่างห่างพ่วงห่างนูนนะครับมีรอยอุดผงให้ดีนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนี่ครับชัดเจนนะครับพี่นะชัดเจนนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สี่หนึ่งเก้านะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับใครจะ add ไอ ดี ไลน์มาก็อยู่ใต้คลิปเราแล้วนะครับผมก็ <coughs> เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะนะครับอ่ะรายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดเนาะนะครับแจมๆเดิมๆเลยนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่นะครับ นี่นะครับมีรอยอุดผงสวยๆนะครับ อ่ะต่อมาเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญอันนี้เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อโตนี่ครับรอยต่อโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงหน่อย นี่ครับเดิมๆเลยนะครับโอ้โหแจ๋วนะครับ แถวบ้านเขาเรียกว่าแจ๋วเดิมๆอย่างนี้เลยนี่นี่มีรอยต่อโค้ดนี่ครับชัดเจนนะครับสวยๆเลยนะนะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับ นะครับรายการที่สี่สิบแปด นี่ครับนี่ต่อโค้ดนี่ครับ นี่ครับลึกๆนี่ครับสวยๆนะครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่สี่สิบแปดใครไวใครได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะพี่นะนี่ครับนี่ครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับร้อยกดนิ้วมือประมาณนี้นี่ครับร้อยกดนิ้วมือสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่รายการที่สี่สิบเก้านะนี่ครับ นี่ครับอยู่ในห้างเบญจภาคีของพระเครื่องเรานะครับพี่นะนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นะครับพิมพ์หน้าแก่ จัดไปพี่นะรายการที่สี่สิบเก้านะครับเดิมๆเลยนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าสิบนะพี่นะนะครับรายการที่ห้าสิบนี่อันนี้เก่าจริงนะครับดูดิเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรดเม็ดแร่นะขึ้นแล้วนะครับคราบแบบคราบน้ำเน่าคราบเกลือคราบอะไรประมาณนี้นะครับขึ้นแล้วนะครับนี่ครับหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่ห้าสิบนะครับรายการที่ห้าสิบนะครับใครไวใครได้นะครับแจ่มคมชัดเจนนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับชัดเจนนะนะครับชัดเจน แบ่งกันไปนะครับแบ่งกันไปใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่ห้าสิบแบ่งกันไปนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อแดงกับหลวงหลวงพ่อเจริญนะเขาเรียกว่าเหรียญพุทธซ้อนนะครับหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับจัดไปนะครับเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญเหรียญสวยนะครับเหรียญสวยนะครับเลี่ยมกรอบมานะครับพร้อมห้อยคอนะครับประมาณนี้พร้อมขึ้นคอเลยนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดใครไวใครได้นะครับเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเดิมเอ้ยหลวงพ่อเจริญนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ด นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะครับเหรียญหลวงปู่ศรี นี่ครับประมาณนี้นะครับเหรียญเหรียญหลวงปู่ศรีไหมเดี๋ยวดูนะครับอ่ะเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ นี่ครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับตอกโคสวยๆนะครับ นี่วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับประมาณนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ศรีนะนะครับใครไวใครได้นะครับ นี่อายุยืนนะครับประมาณนี้นะครับรายการที่ห้าสิบสองครับพี่จัดไปพี่นะนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบสาม นะครับรายการที่ห้าสิบสามเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อดีเนื้อคมนะครับออกแบบเนื้อดำๆนะครับมวลสารนี่ครับมีมีรอยคราบน้ำตังอิวแบบเลื่อมๆนะครับชัดเจนนะครับรอยคราบเน่าข้างๆนะครับนี่ครับมีรอยปิดทองนี่ครับเกศลูกซุ้มนี่ครับฐานสวยนะครับฐานคมนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ห้าสิบสาม <coughs> จัดมานะครับพี่นะจัดมานะครับรายการที่ห้าสิบสามเดิมๆเลยนะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าสิบสี่ครับพี่นะครับรายการที่ห้าสิบสี่เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นพระใหม่นะครับแล้วก็ลงลงยามาดีนะครับเจริญพรเนี่ยเขาเรียกว่า เศรษฐีเจริญพร นะครับเศรษฐีเจริญพรนะใครไว้ใครได้รับหลวงพ่อพัดนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อพัดนะนะครับรายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่นะครับลงยาประเทศไทยมาเลยนะครับใครรักประเทศไทยเนี่ยสวยๆเลยเดิมๆเลยนะครับนะครับลงยามาแจ๋วๆเลยนะครับนี่ดูดิ นี่ครับ ชัดเจนนะครับนะครับรายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่นะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ครับข้างหลังเป็นสิ่ง นะครับข้างหลังเป็นสิ่งนะนะครับ นะครับวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอ่ะรายการที่ห้าสิบสี่นะครับลงยาสวยๆเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นพระผงมั่งนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับอันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะนะครับนี่ขุนแผนหลวงพ่อทิมนะครับอันนี้แบบมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับแล้วก็มียันยันรูปคนนะครับนี่เก่าจริงนะครับเก่าจริงนะครับ นี่ครับรายการที่ห้าสิบห้านะพี่นะเนี่ยปิดทองมาแบบสวยๆเลยนะครับอันนี้จะออกแบบเนื้อแดงๆหน่อยนะครับเนื้อแดงเนื้อคมชัดเจนนะครับนี่ครับหลวงพ่อทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับหลังยัน ยันคนสวยๆเลยนะครับอ่ะรายการนี้รายการที่ห้าสิบห้าครับพี่จัดไปนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าสิบหก นะครับรายการที่ห้าสิบหกอันเนื้อดีเหมือนกันนะครับอันนี้จะออกแบบเนื้ออมอมเหลืองนะครับ อันนี้จะไม่มีตะกรุดนะครับหลวงพ่อทิมเหมือนกันนะครับขุนแผนหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนี่ครับรายการที่ห้าสิบหกนะครับใครไวใครได้อย่างนี้ดีกว่านะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนนะครับจับจองได้ทุกรายการนะครับ แบ่งกันไปนะครับรายการที่ห้าสิบหก แจ่มเดิมคมๆเนี่ยครับมีปิดทองแบบแจ่มๆเลยนะเนี่ยครับอันนี้จะออกแบบเนื้อแบบอมเหลืองนะครับปิดทองอมเหลืองสวยๆนะครับรายการที่ห้าสิบหกครับพี่จัดไปนะครับนะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้า ห้าสิบเจ็ดนะครับถูกต้องเนาะนะครับ นะครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับปีสองสี่ เก้าเก้าและเก้าเจ็ดนะครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับจัดไปนะครับนี่ครับเหรียญสวยเหรียญคมนะครับนี่รอยแบบดูดูง่ายเลยนี่ครับ ดูง่ายดูคมนี่ครับอ่ะเก็บสะสมไว้พี่นะองค์ละสองร้อยนะครับแบ่งกันไปแล้วกันนะครับ แบ่งกันไปให้เก็บสะสมนะครับดูหาดูชมกันนะครับ อ่ะถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ FC เนาะนะครับบางทีก็พูดถูกมั่งบางทีก็พูดผิดมั่งไม่ว่ากันนะพี่นะอ่ะบางทีก็ หมดแรงด้วยนะครับพูดนะครับอ่ะนะครับแบ่งกันไปนะครับรายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ด นี่ครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับจัดไปนะครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้า ห้าสิบแปดนะครับรายการสุดท้ายนะครับนี่เลยนะครับ เหรียญ เขาเรียกว่าเสือน้อยเสือเพ่นนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อทองแดงลงดำนี่ครับรอยต่อโค้ดแบบสวยๆเลยนะครับชัดเจนนะเนี่ยครับรอยต่อโค้ดเอ้ยไม่ใช่รอยต่อโค้ดนะครับ นะครับรอยตัดนี่ครับรอยตัดนี่ครับข้างหลังเป็นยันตะกร้อนะปีสองห้าสองหนึ่งนะครับแบ่งกันไปแล้วกัน นี่ครับแบ่งกันไปใครไวใครได้พี่นะนะครับใครไวใครได้แล้วกัน นี่ครับใครไวใครได้ใครโทรไปก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับจับจองกันได้ทุกรายการนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกะหลงนะครับรายการที่ห้าสิบแปดรายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับเสือน้อยนี่ครับเสือน้อยนะปีสองห้าสองหนึ่งอ่ะจัดไปพี่ครับ อี พี นี้นะครับ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะครับอ่าวันนี้ขอขอบคุณนะที่พี่ FC ที่เข้ามารับชม อี พี ที่สี่หนึ่งเก้านะครับสี่ร้อยสิบเก้านะนะถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้อง ขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดเนาะนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ FC ที่เข้ามารับชม อี พี นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับผม